ชมบรรยากาศนะ
สวัสดีวันอาทิตย์ตอนนี้ติอยู่ที่แยกรัชดานะคะ
ของน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสะอาด
ดีแต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตก
แล้วก็มีคณะครูด้วยนะ
เมื่อวานนี้ตรงเนี้ย
ครับ
คันจมูกมากเลยเมื่อวานตรงเนี้ยตก
ที่ตำบลซับใหญ่อำเภอซับใหญ่
ติดมากไม่ใช่ตกมากรถติดมากแล้วเมื่อวานตอนเย็นตรงห้าแยกลาดพร้าว
จังหวัดชัยภูมิเขาก็ทัศนศึกษาโครงการทหารพันดี ของกองพันทหารราบที่
น้ำเจิ่งถนนนะคะ
2กรมทหารราบที่ 3ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา
ดีแล้วนี่ล้างรถเรียบร้อย พี่เลี้ยงแมวล้างไม่ใช่ติล้าง
เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียน
ให้ดูหน้าตาวันอาทิตย์
นะครับโอ้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมาย
วันอาทิตย์จนสดใส
นะฮะจากชัยภูมิถึงโคราชนะฮะส่วนโรงเรียนอื่นที่สนใจมาเยี่ยมชมโครงการ
วันอาทิตย์ที่สดใส
นะฮะของหน่วยทหารแห่งนี้นะครับ
มองก่อนเรือไฟเขียวมัวแต่นั่ง
ขอให้เบอร์โทรไว้ด้วยนะคุณบุตรีนะ
ทักทาย
ลองประสานกันก่อนนะ 081 074 3511 ครับ
จะมีปัญหา นี่คันจมูกจังเลยนะ
ครับ ให้กำลังใจกันนะมีครับเรื่องราวดีๆเราก็นำมาเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะใน
คัน ใจ ยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่
แฟนเพจ นะครับแฟนเพจที่มี
ดูอย่างนี้มันไม่มีตัวเลขนะติไม
เรื่องราวดีๆนำเสนอบอกเล่าให้ได้ฟังให้เห็น
่ประมาทด้วยว่ะนะคะแค่มาทักทาย
น้ำใจไมตรีของคนไทยนี่มีเยอะเหมือนกัน
มันไม่มีตัวเลขบอกไงว่าเหลือเวลากี่วิ
เพียงแต่ว่านะครับเพียงแต่ว่าบางทีเรา ไป
บทมันจะเขียวมันก็เขียวเลยไงเพราะเขียวแล้วก็ต้องไป
ติดตาม หรือไปสนใจ
ถ้ามันมีตัวเลขเรายังจะบอกล่วงหน้าได้ว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวฉันเตรียมตัวไปแล้วนะอย่างเงี้ยแต่นี่มันไม่มีตัวเลข
ในเพจต่างๆอาจจะเป็นภาพของความบันเทิง อยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะครับบางทีระบบมัน
เพราะฉะนั้นก็บ๊ายบายจุ๊บๆมาทักทายคลิปนี้แล้วเจอกันอีกทีที่สถานีนะคะ
ก็จะจำ นะฮะ ก็จะจำว่าเราชอบแบบนี้ชอบกีฬาชอบความบันเทิง ชอบเรื่องของตลกปกฮา
คนอะไรน่ารักจัง
ก็ส่ง ขึ้นมาให้เราได้เห็น
แค่เพียงเจอ
อันไหน เราสนใจบ่อยมันก็มาบ่อย
ภาพของเธออย่างนี้
อันไหนที่ไม่ค่อย ได้ไป
จะไปไหมล่ะคะ
เขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมฮะ
ไปสิคะ
ไม่ได้ไป
คลื่นตอนนี้ดีละนะคะโอเคบ๊ายบาย
กดไลค์ไม่ได้ไปคอมเมนต์